สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมร้านสะดวกซักนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีหลายร้านมากนะครับแทบจะมีทุกจังหวัดเลยนะครับ เป็นร้านสะดวกซักนะครับ แล้วก็อบไปในตัว สะดวกมากเลยนะครับเปิดตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับมาซักผ้าห่ม ปลอกหมอนแล้วก็ผ้าปู ที่นอนนะครับ เนื่องจากว่า ฝนตก มีความอับชื้นนะครับเสร็จแล้วก็เหงื่อที่ เรานอนมาหลายวันนะครับเหงื่อที่เราออกมาครับเราก็จะนำ ผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนปลอกหมอน นะครับมาซัก ที่ร้านสะดวกซักนะครับ ที่มี ไว้ให้บริการนะครับตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ นี่ครับเราก็จะเอาผ้าออกมาจาก ถุงที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ในตะกร้าไว้เป็นผ้าห่มผืนใหญ่เลยนะครับผ้าห่มนวม ที่ใช้มาหลายวันมันก็อาจจะทำให้เรามีฝุ่นเกิดความ ระคายผิวของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซักในตู้ซักผ้านะครับที่ขนาด 17 กิโลกรัมนะครับ ในตู้ซักผ้า 17 กิโลกรัมนะครับ ที่ร้านสะดวกซักนะครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ไว้ให้บริการกับเราอยู่นะครับเขาก็มี ช่วยเราในการซักนะครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับเอา เสื้อผ้ามาให้เขา ซักให้ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องให้เงินเขาไว้นะครับ ในการ ซักผ้านั้น ไม่ว่าจะเป็นตู้ 17 กิโลกรัมนะครับราคา60 บาท ถ้าเป็นตู้10 กิโลกรัมนะครับ ในราคา40 บาท ถ้าเป็นตู้ขนาด13 กิโลกรัมนะครับราคา50 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนั้นถ้าท่านผู้ชมนะครับไม่มีเหรียญนะครับเขาก็จะมีตู้สำหรับ แลกเหรียญให้ด้วยนะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับสามารถที่จะนำแบงค์20แบงค์50แบงค์100นะครับสามารถที่จะแลกเหรียญได้ แล้วก็น้ำยานะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีน้ำยาพร้อมที่จะ นำมาจากที่บ้านหรือว่าถ้าไม่มีมานะครับ ที่ร้านเขาก็มีบริการขายซองละ5 บาทนะครับ มีตู้สำหรับหยอด เหรียญถ้า ตู้เสียนะครับเขาก็จะมี เป็นตะกร้านะครับ ที่สามารถหยิบได้อย่างง่ายๆนะครับซองละ5 บาทไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้า หรือเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เขาจะมีไว้ให้บริการเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้นำมาจากบ้านนะครับนี่ครับ เวลาเราแลกเหรียญแล้วก็ใส่แบงค์ลงไปเหรียญก็จะหล่นลงมาเองเลยนะครับ นี่ครับตะกร้าที่ เรา สามารถที่จะ ซื้อนะครับ น้ำยาซักผ้าเสร็จแล้ว หลังจากอาจจะมีอยู่ขั้นตอนนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ขั้นตอนในการซักผ้านะครับขั้นตอนที่1ก็คือ นำผ้าเข้าไปในเครื่องซักผ้านะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็ ใส่น้ำยาซักผ้าและก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับที่อยู่ด้านบน ขั้นตอนที่3นะครับก็เป็นขั้นตอนที่เราเลือก ระดับ อุณหภูมิของน้ำนะครับ ขั้นตอนที่4ก็หยอดเหรียญ ขั้นตอนที่5ก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ก็จะมีอยู่5ขั้นตอนเขาก็จะมี รายละเอียดไว้ให้เราอ่านนะครับถ้าเกิดว่า เราจะซักด้วยตัวเราเองนะครับ ในช่วงกลางวันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ ช่วยให้ความสะดวกสบายกับเรานะครับ ในการซักผ้านะครับทั้งหมดใช้เวลา 26 นาทีนะครับ26 นาทีในการ ปั่นซักผ้าแล้วก็ล้างน้ำนะครับทั้งหมด 26 นาทีถ้าเป็นผ้าห่มนะครับก็ใช้ เครื่องขนาด17 กิโลกรัมนะครับ เครื่องสีแดงครับเป็นเครื่องที่กำลังทำงานอยู่นี้เป็นเครื่อง อบผ้านะครับ จะเห็นว่ามีทั้งหมด5ตู้นะครับตอนนี้ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ตู้อบนั้น ไม่ได้ว่างเลยนะครับซักเสร็จก็หมุนปั่นอบอยู่อย่างนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าท่านผู้ชมเห็น ผ้าที่เป็นตะกร้าโหเยอะแยะเลยนะครับที่ ลูกค้านะครับได้นำมา วางไว้ให้กับเจ้าหน้าที่เขา ช่วยซักให้นะครับ เสร็จแล้วก็ เตรียมเงินไว้ให้พอดีกับที่ จะซักนะครับถ้าเกิดว่า10กิโลกรัม ก็อยู่ที่40 บาทนะครับ13กิโลกรัมก็50 บาท17กิโลกรัมก็60 บาทนะครับถ้าจะอบด้วยก็เพิ่มไปอีก60 บาทนะครับ ผมก็สะดวกมากนะครับ ครับที่ร้านสะดวกซักนะครับ เขาก็จะมีโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับคนนอนดึกพิเศษนะครับ เขาก็จะมีโปรโมชั่นลดลงไปถึง20 บาทเลยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนทำงานนะครับเขาก็จะลดราคาลงไป20 บาทนะครับ อย่างเช่น เครื่องซักผ้านะครับ ขนาด10 กิโลกรัม ราคาซักน้ำเย็นนะครับ ปกติ 40 บาทนะครับ เขาก็จะ ลดราคาให้นะครับเหลือ 20 บาท สำหรับคนพิเศษที่นอนดึกนะครับกับ คนพิเศษสำหรับคนทำงานนะครับ คนพิเศษของคนวัยทำงานนะครับเขาก็จะ โปรโมชั่นให้ในวันพุธนะครับ ทั้งวัน แล้วก็ทั้งกลางคืนเลยนะครับ ลดลงไป 20 บาทนะครับ อย่างเช่นว่า เครื่องซักผ้าขนาด 20 กิโลกรัมนะครับปกติก็อยู่ที่ราคา 40 บาทนะครับก็จะเหลืออยู่ 20 นะครับ ถ้าเครื่องซักผ้า ขนาด 17 กิโลกรัมนะครับ ปกตินะครับซักที่ 60 บาทนะครับก็จะเหลืออยู่ 40 บาท นะครับแล้วก็ เครื่องซักผ้าขนาด 13 กิโลกรัม ปกตินะครับซักอยู่ที่ 50 บาทก็จะเหลือ อยู่ที่ 30 บาทนะครับ ครับสะดวกมากเลยครับ ซักนะครับ ที่ผมบอกราคาไปนั้นเป็นราคาของน้ำเย็นนะครับ ก็จะมีราคาของน้ำอุ่น กับราคาของน้ำร้อนนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างละ 10 บาทนะครับ อย่างเช่นว่า เครื่องซักผ้าขนาด 10 กิโลกรัมนะครับน้ำเย็นปกติก็ 40 บาทถ้าเป็นน้ำอุ่นนะครับก็เพิ่มเป็นอีก 10 บาทก็เป็น 50 บาทนะครับ สำหรับน้ำร้อนนะครับก็เป็น 60 บาทนะครับ ผมว่าก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับนี่ครับผ้าที่ผมซัก เป็นผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะครับตอนนี้ก็ได้เอามาใส่ใน ตู้อบแล้วนะครับ ตู้อบหมายเลข 2ในการอบนะครับก็ ใช้ราคาอยู่ในราคา 60 บาทนะครับ ก็หยอดเหรียญ10 บาทไปทั้งหมด 6 เหรียญนะครับใช้เวลาในการอบ มา 30 นาทีนะครับ อาจจะเห็นว่าในการ ซัก 26 นาทีนะครับ ส่วนในการอบนั้น 30 นาที ใช้เวลาถึง 56 นาที เพราะนั้น ระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถที่จะนั่งรอได้นะครับหรือว่า ถ้า ตู้ไม่ว่างนะครับเราก็สามารถที่จะ ให้เจ้าหน้าที่เขา ซักให้นะครับแล้วเราก็ค่อยมารับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีหลายคนนะครับ ที่เอาผ้าใส่ตะกร้ามาก็ วางไว้นะครับเสร็จแล้วก็กลับไป รอมารับใน สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าคิวยังไม่ว่างนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ถ้าจับผ้าดูเนี่ยจะอุ่นๆเลยนะครับ แบบ ซักอบแห้ง ภายใน1ชั่วโมงนะครับเราสามารถที่จะเอากลับไปบ้านแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับในวันนี้โอ้สะดวกสบายมากเลยนะครับร้านสะดวก ที่ผมว่าเนี่ยครับเป็นร้านของร้านอ๊อตเทรินะครับที่ โอ้สะดวกมากเลยนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า มีหลายสาขานะครับกระจัดกระจายไปทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับ สะดวกมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ฝนตกหรือไม่มีแดดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงเราก็จะได้ ผ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าห่ม หรือเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวนะครับเราสามารถที่จะ ใช้บริการของ อ๊อตเทรินี้ได้เลยนะครับ นี่ครับสะดวกมากเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภายใน1ชั่วโมง ไม่ต้องนั่งรอก็ได้นะครับหรือว่า นั่งรอก็ ไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องว่างนี่ครับโลโก้ของ อ๊อตเทรินะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ